ครับ สวัสดีครับ นี่คือลาบ
มองไม่เห็น
เห็ดเผาะพี่น้อง ลาบเห็ดเผาะพี่น้อง วันนี้ อาหารอีสานบ้านเฮาน้อยๆ แล้วก็มี
คายออกกัน
ปิ้งกบ
กินได้ กินได้ กินอร่อย
ก็แค่นี้พี่น้อง แล้วก็เนี่ย ทีมงานลูกสาวบ้านนาจะเอาไปกินกับข้าวพี่น้อง
เฮ้ย ก้อย เวลาชอบกินผัก เวลาชอบกินผัก เวลาชอบ
ว่า
นี่ไม่ได้นมเหรอ
ผมเอง
ใช่
ทีมงานลูกสาวบ้านนาหรือไอ้บ่าวหรือว่าลุงสันพี่น้อง
เวลาไปโรงเรียน
แทบทุกคลิปจะเห็นผักกะเดาตลอด
ชอบกินผัก
จ้า เด็กยังชอบกินผักเลย
จ้า จ้า
โอ้ ลูกสาวบ้านนามีลูกน้อยด้วยเหรอ
แน่นอน
โอ้โห
ไปเก็บได้ข้างทางมา
ลูกสาวบ้านนามีลูกน้อยพี่น้อง
ให้เขาดูหน่อย
เฮ้ย ทิ้งบ่ได้ ทิ้งบ่ได้ ไปกินแล้ว
ลูกสาวบ้านนามีลูกน้อย
ลูกใครลูกขี้ก้อยเลยแหละ
เออ โอเค โอเค เขารู้แล้ว เขารู้ลูกก้อยๆ แล้ว
บ่ ต้องกินข้าวพร้อม โอ้ย
ไปลนไฟพี่น้อง ลนไฟ
เอาไอ้มันกินข้าวเนาะ นี่กิน
เออ ทางกำลัง ลุงสันหรือว่าไอ้บ่าวชอบมากพี่น้อง อาหารไม่ว่าจะกินกับพริก หรือจะกินกับอะไรก็ช่าง ลุงสันชอบมาก แล้ววิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮานี่พี่น้อง โอ้ ลุงสันชอบ ลุงสันก็อยากจะพรรณนาบางส่วน คือบางทีก็ลุงสันอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็อยู่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มาก็มากพอสมควร เหนื่อยหน่ายพี่น้อง พอไปใช้ชีวิตแบบอีสานก็มีความสุขมาก อาหาร แต่อันนี้ลุงสันเนี่ยหรือไอ้บ่าวเนี่ย กินตั้งแต่เด็กๆ พี่น้องกินแต่เด็กๆ เลย เพราะว่าลุงสันเนี่ยอยู่ที่โคราชเนี่ยหรือและที่บุรีรัมย์เนี่ยกับบุรีรัมย์เลยมีสะเดาล้วนๆ ทำให้ลุงสันหรือไอ้บ่าวเนี่ยกินตลอดเลย ชอบมากคือลนไฟ แต่ถ้าลวกแหละลุงสันไม่ชอบ
นั่น นั่น ตามเลยนะ กินของนะ เอากินเอากัน
ขี่พริกกระเดากินครับ
กินดิ กินอยู่กัน
เพราะพี่น้อง
เอาไปลากเอา
ถ้ากินดิบเลยมันจะรู้สึกจะมึนจะเมาพี่น้อง
เอาคนละร้อย
คนละร้อย
เดี๋ยวไป
เราขึ้นราคาเนาะ
แล้วอยากจะ อ๋อ อยากทำเรื่องมันของยีนี่
อร่อย อร่อย
มันเอาคนละร้อย โตมากินข้าว
หมดแล้ว บ่กินข้าวนึง เนี่ยเขา
นี่อย่างนี้หลงทางกินข้าว
ดังหอมพี่น้อง หอม
นบแล้วหนูจะกินอะไร
นั่งลงนั่งลง
ทิ้งหรอกว่ากินเขาว่ากินหรอก
ไอ้พัดเอาถุงยางก่อนดิพัด
หนูกินอะไร เราจามมาแม่สั่งให้ไปเร็ว
ลิลี่
อย่านั่งเกะกะเธอ
โอ้ยมันร้อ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 น
เอาข้าวแล้ว
เอา
นี่หนูจะกินอะไร
บอกว่ากินอีกมึงว่าแล้ว
กินผักเหรอ
พอดีมันจับนี่ไปพี่น้องอาจจะไม่รู้ไม่ชัดเจน
แทงมีไม่ละหุ่น
โอ้ยเหมือนน้ำปลากับพวกเหมือนน้ำปลา
นี่ก็กินข้าว
นี่
เอากิน
พ่อนพ่อนพ่อน
นะพี่น้องนะ กินกับเขาเรียกอะไรก้อย
นี่ไม่หน่อย
เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรนะ
กิน
ลูกเห็ด
ซุปเห็ด
กิน
เผาะพี่น้อง
หรือนี่พูดมาวันนี้เนี่ย
นี่แหละอาหารอีสาน กินกับ
กับเห็ดละงู
ซีมหวาน
อะไรซุปเห็ดเผาะ
มัน
กับเห็ดละโงกพี่น้องแล้วก็
หวาน
ผักกระเดา
หวาน
นี่คือคู่บ้านคู่เมืองคนอีสานเลย
กินข้าวกับซุป
ปะเพราเรียนอยู่เฉยเดี๋ยวผู้ชมเวียนหัว เดี๋ยวเขาจะด่าแม่มึงไม่ใช่ด่าป๋าหรอก
น้ำกินได้ลูกพี่
ไม่
วันกับเขาขาข้อมีแล้ว
หนูไม่ต้องจับมากินของกินเขาเขาไปเขากินเขาเอาไป
ไม่ลิลลี่กินได้ไหมน่ะ
อร่อยไหมคะ
หนูก็กินเขาแล้วก็ไป
ไม่ขมเหรอ
ไม่แยงขม
โอ้โหหน้าตาเสมอหลืมเลยอะ จริงๆอะ โอ้เก่งจังเลยอะ ดูชื่ออะไรคะ
ลิลี่
ลิลลี่โอ้ลิลลี่เหรอ แม่ชื่ออะไร
แม่
โอ้แม่ชื่อแม่โอเคครับ
กัดที่ควายกัดน้องกัด
อ๋อ
ไปกับน้อง
แล้วอิสุแล้วน้าสุทำไมเรียกอิสุอะ ฮะ
ที่อยู่เป็นนอน
พี่สุไปนอน
ไม่ใช่แล้ว สุเมียนะว่าทำไมเรียกอิสุอะ
ยังไง
เรื่องไหนนั้น
ยังไงยังไง ยังไงยังไงแม่อะไรอยู่น้ำยังไงยังไง
ว่าต้องเรียก หน้าสุ
เอิญพี่สุมันบ่เอิญพี่เยอะเลยหรอก
อ๋อ
แม
อิสุ
่
ปดีสัตว์
เอา
พี่สุ
ใช่เหรอ
หูลุงวันนี้
หมูอ่ะ
ว่าอย่าง
อ้าว
โง่ไม่ได้หรอกไม่ได้เขา
โอ้ยายกินสุด
ข้าวก่อน
เขาก็ได้ไปกินเขาก่อน
ยอดพี่น้อง
ว่าอย่าง
น่ะ
หมูหายยัง
กินเขาก่อนน่ะ
ว้าวว้าว
อ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ได้กินแล้วเขาจริงไม่ได้กินเลย
อะไร
เออนี่โอ้นี่ลิลลี่ นี่จะกินข้าวเหนียวละ
เดี๋ยวมันจะโดนเตะแน่นอน
พอกล่องหายนะห้องอืดเลยว่ะ
นั่นเขาจะรับเรา
เดี๋ยว
เอา
บอกติ๊กไม่ยั่วกับสิได้เก็บแล้ว
นำมารถนะ
เอากินดิผู้ชมดูดิ
เออหุ่นเชียงกันนะ
ลิลลี่กินไปด้วยเหรอ
ว่าไม่ยั่วกับแค่สิได้เก็บแล้ว
อุ้ยกินเป็นด้วย กินผักยัง
กินข้าวด้วย กินขอน้ำเราจะโดนตับ
เขาว่ากินแล้ว
ไม่ว่า ขนาดเราเป็น
กินครับกินขอ
อะไรเงี้ยครับเป็นรุ่นกดโผล่รุ่นเดียวก็พี่ร้อยอ่ะ
ว่ากินเดี๋ยวไม่กลับเนี่ย
อย่าเล่นนั่นสั่น
ลืมไปแล้วสาวอยู่บ่
ยันตัวกระปุก
เหรอ
ตัวกระปุกบ่เอา
ถ้าลูกเราไปสอบ มีก่อนเขาแล้ว ไม่สวยมัน6-7 โมง
โอ้ลิลลี่กินผักกระเดาเก่งด้วย
เป็นยาวมาแล้ว
ไม่
กินหมดเลย
ต้องจับ ไม่ต้องจับแต่มูนี้แม่อยู่ด้วยกันนะ
ไป
เป็นไง
ไปตัดไปจะเสากับบอกรถพี่ร้อยเนาะ
รสชาติดี ขม เขาเรียกขมเป็นยาไม่ใช่เหรอลูก นี่ดูปลากินดูปลากิน
มันก็ไม่ได้บอกเขาไปเก็บมันจะไปเก็บ
กลับพร้อม
ฮัลโหลได้แห้งเก็บเก็บ
ได้กินได้กลับกินข้าวพร้อม
ดูปลากินนี่ดูปลากินนี่
ได้หลายแห้งดีจ้ะ
กินข้าวลงไป
นี่นี่นี่
จริงเรื่องนี้
นะแป๊บนึง
เลยมันเลยมัน300โลอยู่ตรงนี้
เอาลำเลย
นี่ดูปลากินนี่
กินข้าวน้ำ
ดูปลากิน
ไปอยู่น้
ยามมันนี่ใส่กินข้าวพร้อม ลูก
นี่น้ำให้ลูก
นี่ขอมีขอกระบัก
เอาพัด เดี๋ยวแป๊บนึงได้
ไม่ได้ทำเลย
แหมมึงอย่านิสัยเดี๋ยวมึงจะโดนเตะ
อันนี้ก็จักอะไรดักเลย
เตะเตี้ยงเหนือ
อันนี้ก็จักอะไรเลย
ข้าวกับส้มเห็ด อร่อยแซ่บเบอร์
ว้าย
กินแล้วก็อร่อย
ลายคิวน้ำ
รีบไปกินข้าว
ว้ายจริง
แม่
เดี๋ยวแม่เปิดให้
ไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
บ่ยังเดี๋ยว
มึงชอบไปหาเขาก่อนมา
แมงลงหัว
ขยายอยู่แป๊บนึง
ฮะ
กำลังเทส
ชอบเขาไปหาบอกมันนะ
โอ้ยจะมาเสียดหมวกอีหม่งกันเถอะ
ผู้ใดกินข้าวกันหยัง
อื่นเจ้าใส่ไปเห็นงานอยู่ไม่หมานี่นะ
ผู้ใดกินข้าวกันหยัง เขากินข้าวกันหยังเอก
นี่ ใคร
หลายอย่างอยู่เด้น้ำพริกหมูเขาก็กิน
เขาบ่ได้เอิ้นกินกันเลยบ่ได้เบิ่ง
ทำไม่แซ่บ
นั่งรถเปียง
น้องใหม่เขาก็มีกินด้วยล่ะ
ฮะ
อยากกินส้ม
ก็หาว่ากันนั่งรถกินเลย
กิน อยากกิน
มื้อนี้ขอจ้างผมกินก๋วยเตี๋ยว ขอมื้ออื่นเจ้าคนด้วยล่ะ
บ่เด้เขาบ่เอิ้นจักคนเด้
เขาก็ไอ้วัดกับท่านได้กินเด้
เขาเอิ้นแต่
มีแต่ไม่เงี้ยหน่อยครับ
เขาเอิ้นแต่ผัวเขาแล้วอ้ายเขากินข้าวก่อนเด้อ
ไม่หน่อยกินแล้วเนาะ
กินข้าวเดี๋ยวนี้บ่
ไม่หน่อยกินตั้งแต่6 โมงแล้วเนาะ
เจ็บจ้า
อย่างหื้ออย่างล่ะ
เอาเถอะ
ก็ไม่รู้สินะเดี๋ยวสิติดน้องน็อตให้ดูเลย
6 โมง
ทำฝาน้ำตก เตะตับเติบ
โอเค
ไปเลย
เดี๋ยวนี้ตั้งรับมันกินเกียงแค่รวม
มันเห็นหมูมันเห็นหมูเป็นนางเจียแต่ทำไมมันไม่นางเจียกันอยู่ว่าซั่น
มันไม่อะไร
มูตั้งแต่มันนั่งแค่แต่ไม่รู้
อันนี้กบนาพี่น้องเนี่ยกบนาทอด พอดีไปลงคลิปพอดี มันหลายอย่าง เดี๋ยว
เลยไปวันนั้นแหละ
ทีมงานลูกสาวนาขอจบคลิปนี้เพียงนี้ก่อนนะครับพี่น้องนะขอจบคลิปด้วย
เขากินข้าวอยู่
ซุป เห็ด
อย่างน้อยจะไม่รู้
นางหง
โอ้ย
ใส่ ที่ยังก็เห็ดเผาะ
เหี้ย
ครับ
ไม่แต่พวกเอาไปขาได้หมดเลย แม่ก็อุ้มลูกเขาไปขา
อร่อยไหมคุณพ่อ อร่อยไหมคุณพ่อ
ส่วน การทำนี้เดี๋ยว เราจะลงในคลิปต่อไปนะพี่น้องนะตอนนี้ดูกันกินอยู่นะพี่น้องนะ โอเคครับสวัสดีครับจบคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ลูกสาวนาด้วยนะครับสวัสดีครับ
ตัวจะไว้ด้วยค่ะ ตัวจะไว้ด้วย